อาชีพไกด์นั้นเปรียบเสมือนเจ้าบ้านผู้ใกล้ชิดกับแขกที่สุดนะครับที่สร้างความประทับใจด้วยแล้วก็ความเข้าใจให้กับนักท่องเที่ยว แต่ว่าที่พังงาตอนนี้พบปัญหาขาดแคลนมัคคุเทศก์หรือว่าไกด์ที่คอยให้บริการโดยเฉพาะไกด์ภาษาที่สามปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าขาดคนนะครับแต่ว่าอยู่ที่ระเบียบข้อกฎหมายบางอย่างที่ทำให้คนกลุ่มนี้นะคุณผู้ชมไม่สามารถไปขึ้นทะเบียนได้ตามกฎหมาย ยิ่งตอนนี้มีนักท่องเที่ยวกลับมาแล้วมากกว่าร้อยละแปดสิบห้าจึงต้องรีบแก้ไขปัญหานี้ครับจะได้เพิ่มเจ้าหน้าที่ไกด์เพื่อไปให้บริการนักท่องเที่ยว ที่ชายหาดแหลมปะการัง ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ กลับเข้ามาพักผ่อนทำกิจกรรมนะครับ โดยเฉพาะการเล่นเซิร์ฟบอร์ดหรือว่าซับบอร์ดบริเวณชายหาด ที่เรียกกันว่า Memory Beach จนกลายเป็นจุดเช็คอินของจังหวัดพังงา ตรงนี้จะไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามาหาบเร่ขายของกันวุ่นวายครับ รวมทั้งไม่อนุญาตให้ขับเจ็ตสกีหรือว่าเล่นกีฬาที่ผาดโผนด้วยเพราะว่าต้องการให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศกับธรรมชาติตามแนวคิดพังงาเมืองเงียบสงบ ส่วนใหญ่กลุ่มที่เข้ามาก็เป็นแถบของชาวยุโรปแล้วก็กลุ่มสแกนดิเนเวีย ด้านนายกสมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดพังงาบอกว่าการท่องเที่ยวพังงาเริ่มฟื้นตัวถึงร้อยละแปดสิบห้า นี่ถือเป็นจังหวัดแรกๆนะครับที่ฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์รวมทั้งภาคเอกชนที่มีความเข้มแข็งด้วย แต่ยังพบปัญหาขาดแคลนมัคคุเทศก์นะครับ เนื่องจากนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะมัคคุเทศก์ภาษาที่สามทั้งรัสเซีย จีน เยอรมัน สแกนดิเนเวีย ที่ผ่านมาครับมีผู้เชี่ยวชาญภาษาที่สามแต่กลับไม่สามารถไปขึ้นทะเบียนเป็นมัคคุเทศก์ที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ เพราะติดขัดด้านคุณสมบัติ โดยเฉพาะวุฒิการศึกษาครับ จึงต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลดเงื่อนไขการขึ้นทะเบียนลงหน่อยครับ เพื่อให้การท่องเที่ยวเดินหน้าต่อไปได้
ข้อจำกัดแรกๆเลยก็คือเรื่องของวุฒิการศึกษา นะครับ ส่วนใหญ่กลุ่มที่เก่งเรื่องภาษาเนี่ยวุฒิการศึกษาจะไม่ได้ตามเงื่อนไขของสำนักทะเบียนและมัคคุเทศก์ครับ
อืมแต่ว่าเรามีคนกลุ่มนี้คอยช่วยเหลือเราอยู่เรียนรู้ได้
ขณะนี้ก็มีกลุ่มนี้แหละครับคอยช่วยเหลือเราอยู่นะครับซึ่งเราก็ขาดแคลนไกด์ภาษาที่สามอยู่แล้ว
ก็คือทำหน้าที่เป็นล่ามแบบนี้
เป็น sitting guide หรือหรือจะว่าเป็นไกด์ผู้ช่วยนะครับ ไกด์ผู้ช่วยซึ่งจะมีไกด์ที่มีเป็นบัตรที่ถูกต้องตามกฎหมายไปด้วยเดินทางไปด้วยครับ
จังหวัดพังงามีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาที่สามกว่าร้อยละสามสิบที่พร้อมทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ทันที หากมีการงดเงื่อนไขดังกล่าว โดยผู้ช่วยมัคคุเทศก์กลุ่มนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากการรวมตัวมัคคุเทศก์แล้วนะครับ ทางจังหวัดพังงายังพัฒนาแอปพลิเคชัน และก็ติดตั้งป้าย คิว อาร์ Code เพื่อให้ข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดรวม หกสิบหก ชุมชน โดยแบ่งเป็น สาม ภาษาทั้งภาษาไทย จีนและอังกฤษเพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักท่องเที่ยวด้วยครับ